สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน เฟรนช์ไฟริณฐาอัจฉริยวัฒนกุล คุณผู้ชมติดตามข่าวสารผ่านหน้าจอแล้วเข้ามาพูดคุยและทักทายกันได้ผ่านช่องทางออนไลน์ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ พูดถึงศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเผยไม่มีความกังวล เตรียมทีมงาน support ถึง สาม ทีมค่ะ นายดนุพร ปุณกัน สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมของพรรคในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคม และลงมติในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ว่า เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมต้องอยู่กันจนถึงเช้าของอีกวัน จึงได้เตรียมทีมที่หนึ่งสลับเข้าไปนั่งในห้องประชุมสภา ซึ่งขณะนี้กำลังลงชื่อกันอยู่ ส่วนทีมที่สองจะเป็นทีมสื่อสารดูแลสื่อสารออนไลน์ต่างๆเพื่อสรุปประเด็นของผู้อภิปรายและผู้ชี้แจงแต่ละคน ป้องกันการนำประเด็นไปทำให้เกิดความเข้าใจผิด ส่วนทีมที่สามจะเป็นทีมที่เตรียมไว้สำหรับเรื่องข้อบังคับการประชุมต่างๆ อย่างเช่น ไม่ให้มีการอภิปรายในประเด็นที่ซ้ำ การพาดพิงทำให้บุคคลอื่นเสียหายจนเกินงาม ส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านยืนยันว่ามีข้อมูลเด็ดที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวนายกรัฐมนตรีนั้น โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุไม่กังวลเพราะว่าพรรคเก็งข้อสอบมาแล้วประมาณหนึ่ง ซึ่งบางเรื่องจะเป็นการตอบคำถามเพื่อให้ประชาชนคลายข้อสงสัยด้วย อีกทั้งค่อนข้างมั่นใจเสียงโหวตของพรรคร่วมรัฐบาลไม่น่ามีปัญหา ที่เป็นห่วงก็คือเสียงโหวตของฝ่ายค้านว่าจะเข้ามากันครบหรือเปล่า วันนี้มีความเคลื่อนไหวของทนายวิทูลเก่งงานนะคะ ที่เป็นตัวแทนของบริษัทแบรนด์เนมมันนี่จำกัดค่ะ เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับดิวอริสรา นายวิทูลเก่งงานหรือว่าทนายอ๋องทนายความของบริษัทแบรนด์เนมมันนี่จำกัด พร้อมตัวแทนบริษัทเดินทางมายังสน.ปทุมวัน เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับดิวอริสราในข้อหาฉ้อโกง กรณีนำเอาสร้อยบูการีมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทโดยทุจริตหลอกลวงว่าเป็นของตัวเอง ทำให้ได้ไปซึ่งสินเชื่อจากบริษัทจำนวน เจ็ด ล้านบาท ขณะที่ตัวแทนบริษัทแบรนด์เนมมันนี่จำกัดกล่าวว่าในวันที่ดิวอริสรานำสร้อยมาฝากเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางบริษัทมีการสอบถามถึงใบเซอร์หรือว่าใบรับรองสินค้า แต่ทางคุณดิวแจ้งว่าอยู่อีกที่ โดยบริษัทมีการทำสัญญาถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนการส่งดอกเบี้ยเบื้องต้น ทางคุณดิวมีการส่งดอกตรงทุกเดือน ส่วนเรื่องของการคืนสินค้าทางบริษัทขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย และขออย่ากดดัน เพราะว่าเป็นบริษัทก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเช่นกัน และขอฝากถึงคุณดิวให้บินกลับมาพูดคุยเพื่อหาข้อตกลงร่วมกัน เบื้องต้นตอนนี้แจ้งเป็นคดีอาญาไปก่อน ด้านตำรวจปอสปูพรมล่าห้าหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศทลายนายทุนปล่อยกู้นอกระบบค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจปอสร่วมกันเปิดยุทธการปูพรมปราบปรามนายทุนเงินกู้นอกระบบและผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวกับหนี้นอกระบบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี ชลบุรี ขอนแก่น และเชียงใหม่ จับกุมผู้ต้องหาจำนวน แปด ราย เครือข่ายแก๊งเงินกู้นอกระบบ คิดดอกเบี้ยเกินตามที่กฎหมายกำหนดและบังคับให้เขียนสัญญากู้ไม่ตรงกับความเป็นจริง อย่างเช่น โอนเงินให้ลูกหนี้ ห้าหมื่น บาท แต่ให้เขียนสัญญา สองแสนห้าหมื่น บาท หากลูกหนี้ชำระหนี้ไม่ตรงเวลา ก็จะนำสัญญาดังกล่าว ไปฟ้องต่อศาลเงินหมุนเวียนกว่า สิบ ล้านบาทนะคะ และยังมีนายทุนเงินกู้นอกระบบ สาวเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ รับจำนำรถจักรยานยนต์ เรียกดอกร้อยละ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ต่อปี สรุปผลการตรวจค้นทั้งสิ้น สี่ ยุทธการค่ะ ตรวจค้นเป้าหมายจำนวน หก จุดห้า จังหวัดใหญ่ทั่วประเทศ ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาจำนวน แปด ราย พบเงินหมุนเวียนและยึดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบ รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพ นอกจากนี้ตำรวจบก.ปทส.ร่วมกับพยัคฆ์ไพรเข้าค้นโรงโม่หินตรวจสอบพื้นที่บุกรุกลำคลองสาธารณะค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับพยัคฆ์ไพรชลประทานจังหวัดตราดเข้าตรวจค้นพื้นที่บริเวณโรงโม่หินตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดพบนายสุริยศักดิ์อายุ แปดสิบสอง ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของพื้นที่พร้อมยินยอมนำเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโรงโม่และบริเวณพื้นที่โดยรอบเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานตราดตรวจสอบแล้วพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงสภาพคลองจากเดิมค่ะซึ่งอยู่ภายในบริเวณพื้นที่ของโรงโม่ความยาวกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดฐานปลูกสร้างต่อเติมสิ่งก่อสร้างรุกล้ำทางน้ำชลประทานโดยมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานขณะที่กรมป่าไม้พิจารณาแล้วว่ามีความเห็นว่าหากที่ดินบริเวณซึ่งดำเนินการตรวจสอบของคลองชะนาคคลองที่ใช้ในการชลประทานและเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินย่อมมีสถานะเป็นป่าคณะเจ้าหน้าที่ได้ร่วมพิจารณาแล้วมีความเห็นว่าโรงโม่หินดังกล่าวมีความผิดตามพรบป่าไม้พรบการชลประทานหลวงโดยจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมภาพถ่ายทางอากาศมาร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พาคุณผู้ชมไปติดตามการเตรียมความพร้อมของพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะใกล้เข้ามาถึงค่ะ ลงพื้นที่กันก่อนเลยนะคะที่บริเวณริมถนนรื่นรมตัดถนนประชาสำราญพ่อค้าแม่ค้าต่างนำกระดาษและป้ายไวนิลที่มีคำว่าจองแล้วติดเพื่อจับจองพื้นที่เตรียมขายของในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะที่จะมาถึงในเดือนหน้าเนื่องจากบนถนนดังกล่าวเป็นถนนที่เชื่อมต่อจากถนนข้าวเหนียวและในทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์กันจำนวนมากทำให้พ่อค้าแม่ค้าต่างจองพื้นที่ล่วงหน้าเนื่องจากเกรงจะไม่ได้ที่ขายของ เรื่องนี้ค่ะก็ร้อนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะด้านนายมนตรีสิงหบุญณพัฒน์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเปิดเผยบอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจจะเข้มงวดในการดูแลทางเท้าเพื่อไม่ให้มีการวางขายของส่วนพื้นที่ที่เป็นหน้าบ้านของแต่ละหลังนั้นจะไม่ให้มีการล้ำออกมาบนพื้นที่ฟุตบาททั้งนี้เพื่อความเป็นระเบียบของทางเท้าส่วนจุดที่มีการขึ้นป้ายจองที่รั้วลวดหนามทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเคยไปแกะออกแล้วนะคะแต่ก็ยังมีการเอาป้ายหรือว่ากระดาษมาติดแต่ว่าในช่วงสงกรานต์จะมีการออกตรวจค่ะแล้วก็ห้ามขายของเนื่องจากบริเวณนี้เป็นทางเท้าค่ะ คุณผู้ชมคะไม้เท้าขาวถือว่าเป็นเครื่องมือสำหรับคนตาบอดนะคะแต่ว่าคนตาบอดในประเทศไทยของเรานั้นยังขาดแคลนไม้เท้าขาวค่ะ หากคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกลองหลับตาสักสามนาทีแล้วลองเดินรอบๆบ้านจะพบว่าการใช้ชีวิตด้วยโลกมืดนั้นมีความยากลำบากมากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยขอเป็นสะพานบุญค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจ ซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุดซึ่งการทำบุญซื้อไม้เท้าขาวเหมือนได้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อส่องแสงสว่างให้กับคนตาบอดโดยในขณะนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า สองแสน คนสำหรับคุณผู้ชมที่จะร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอ บี สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้าจอณขณะนี้หรือคุณผู้ชมจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางสังคมให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่เป็นภาระของสังคมและอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุขเฉกเช่นบุคคลทั่วไป โดยไม้เท้าขาวอันละหกร้อยบาทหรือคุณผู้ชมจะร่วมบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้เนื่องจากขณะนี้สมาคมขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมาก หากท่านเห็นคนตาบอดถือไม้เท้าขาวกำลังเดินข้ามถนนได้โปรดหยุดรถค่ะหรือชะลอความเร็วของรถเพื่อให้คนตาบอดนั้นเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย ช่วงนี้ติดตามบันเทิงกับคุณน้ำชนทีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับน้ำชนทีในช่วง MONOCelebrity นะคะมาอัปเดตข่าวบันเทิงไปพร้อมกันเลยค่ะข่าวแรกวันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวเศร้านะคะกับบรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมศพของคุณแม่สีดาพัวพิมลในคืนที่สองค่ะ นับว่าเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงค่ะกับการจากไปของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณแม่สีดาพัวพิมลด้วยวัย เจ็ดสิบ ปีหลังจากหวนกลับมาแจ้งเกิดบนจอเงินอีกครั้งในรอบหลายสิบปีกับภาพยนตร์วิมานหนามสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวและคนใกล้ชิดรวมถึงทีมนักแสดงนำอย่างเก่งหฤษฎ์อิงฟ้าวราหะและเจฟซาเตอร์ที่เปิดใจทั้งน้ำตาถึงความรักความผูกพันหลังได้ร่วมงานกับแม่สีดาโดยทุกคนต่างช็อกหลังทราบข่าวการจากไปอย่างกระทันหันโดยอิงฟ้าได้เล่านะคะว่ามีโอกาสได้รับรางวัลด้วยกันและแม่ได้พูดว่านี่เป็นรางวัลแรกในชีวิตแค่นี้ก็ตายตาหลับแล้วไม่คิดว่านั่นจะเป็นคำลาคิดว่าเขาคงดีใจจริงๆพร้อมขอให้คุณแม่เดินทางอย่างมีความสุขเพื่อไปพบกับพี่ออฟลูกชายสุดที่รักค่ะ
ก็ตอนที่ถ่ายงานด้วยกันเขาก็พยายามโทรหาเพื่อนว่าแบบ ได้หรือยังของน้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นคุยโทรศัพท์ต่อหน้าเรา ซึ่งเราก็แบบรู้จักเขาอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเขาพยายามจะ ทำให้เห็นว่าเขาจะซื้อให้จริง ๆ เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังเปลี่ยนจากของขวัญนั้นนะเป็นแบบเราก็แซวว่าแบบเป็นมะม่วงแทนก็ได้ จะได้มาเจอกันอะไรเงี้ย
เก่งว่าแม่สู้ไม่ถอยจริงๆอะแม่ทำให้รู้ว่าแบบ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรเราก็ ยังยิ้มสู้กับปัญหาได้ตลอดอะไรเงี้ย
คือแม่เขาจะแบบ เล่าเรื่องช่วงที่เขาเป็นนักแสดงว่ามันแบบยากลำบากขนาดไหนเลยให้เขาเห็นว่าทุกวันนี้เรามีเราต้องแบบ ให้คุณค่ากับมันในสิ่งที่เราทำทุกวัน
สลับอารมณ์กันนะคะคุณผู้ชมส่วนข่าวนี้เราต้องขอแสดงความยินดีกับพิธีกรมากความสามารถนะคะอย่างพี่วูดดี้ค่ะที่ได้ควงคู่คุณโอ๊ตอัครพลนะคะจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะคะสุดอลังการยิ่งใหญ่และอบอุ่นสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาหลังได้ครองรักกันมาอย่างยาวนานถึง สิบแปด ปีค่ะล่าสุดพิธีกรคนเก่งอย่างพี่วูดดี้มิลินทจินดาและแฟนหนุ่มคุณโอ๊ตอัครพลก็ได้เนรมิตงานฉลองมงคลสมรสสุดอบอุ่นภายใต้คอนเซปต์ Wonderland of Love ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดินแดนมหัศจรรย์ที่ชวนทุกคนเดินทางสู่โลกความรักของทั้งคู่โดยมีนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรให้เกียรติเป็นประธานพร้อมทั้งเหล่าศิลปินดาราและแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะทาง MONOCelebrity ของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ คราวนี้ไปที่พ่อหนุ่มคลั่งรักอย่างอเล็กธีรเดชนะคะที่ก็ถึงกับยิ้มไม่หุบเลยหลังได้เอ่ยปากชมแฟนสาวคนสวยอย่างโบเมลดาต่อหน้าสื่อค่ะ ทำเอาสำลักความหวานไปตามๆกันเลยนะคะ เมื่อหนุ่มอเล็กธีรเดชถูกพี่ๆสื่อถามถึงแฟนสาวคนเก่งอย่างโบเมลดา หลังได้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าหญิงสโนไวท์สาขาประเทศไทยค่ะ โดยหนุ่มอเล็กเนี่ยก็ได้เผยถึงความภูมิใจในตัวแฟนสาวกับความสามารถอันครบเครื่องที่อยากให้ทุกคนได้ค้นพบค่ะ
ผมละภูมิใจในตัวโบจริงๆ ที่ผ่านมาเล็กเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออโบก็แค่ดาราที่ร้องเพลงเพราะ แต่ว่ามีคำหนึ่งที่พี่แทนนะแทนลิปตาเนี่ยโบไม่ใช่แค่ดาราที่ร้องเพลงเพราะนะ โบเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะนี่ หลงว่าเราหลงอยู่แล้ว แต่ว่าเราเราภูมิใจมากกว่า เคยเห็นแบบเหล่าแฟนคลับจะชอบบอกว่าอยากให้คนคนนี้ถูกค้นพบอีกเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะมีคำนี้ใช่ไหมตอนนี้เขาถูกค้นพบเยอะอยู่แล้วแหละแต่ว่าอะไรอันนี้ก็คือความสามารถของเขาอยากให้คนค้นพบอีกเยอะๆครับผม
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับซีรีส์สุดเข้มข้นอย่าง Ghost ลวงลับจับตายค่ะ ที่ก็จะลงจอให้ได้ชมกันเป็นตอนแรกนะคะ ทางฟรีทีวีช่อง Mono ยี่สิบเก้า ของเรานะคะ ที่บอกว่าห้ามพลาดเนี่ยเพราะว่าเข้มข้นมากจริงๆค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตามล่าอาชญากรบนโลกไซเบอร์ค่ะ เมื่อโลกออนไลน์กลายเป็นสนามประลองของเหล่าอาชญากร หน่วยเฉพาะกิจปราบอาชญากรรมไซเบอร์จึงต้องออกปฏิบัติการ โดยเป้าหมายสำคัญคือ Ghost แฮกเกอร์สุดลึกลับที่เกี่ยวพันในคดีฆาตกรรมสุดช็อกคนทั้งประเทศ แต่ยิ่งสืบยิ่งไล่ล่า พวกเขากลับพบความจริงที่อันตรายยิ่งกว่า เรื่องราวจะเป็นยังไง รับชมตอนแรกพร้อมกันคืนพรุ่งนี้เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
ระวังให้ดี มีนาคมนี้ เตรียมล่าผีบนโลกไซเบอร์
คุมไซเบอร์ได้มันก็เหมือนกับคุมคนทั้งโลกได้
หยุด โกสลวงลับจับตาย เริ่มตอนแรกจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
และแฟนๆ แนวซีรีส์สืบสวนอาชญากรรมเตรียมมันกันได้เลยนะคะ กับการกลับมาของซีรีส์สุดเข้มข้นค่ะ ที่ได้สร้างปรากฏการณ์นะคะ กับผู้ชมค่ะ ที่ยอดวิวทะลุ ห้า ล้านคนเลยทีเดียวนะคะกำลังจะกลับมาระเบิดความมันกันอีกครั้งแล้วที่ Mono Max นะคะ คุณผู้ชมไปสมัครแพ็กเกจ Mono Max นะคะ แล้วก็ดูแบบไม่มีโฆษณาคั่นความชัดระดับ Full เอช ดี กันเลยค่ะ
การกลับมาของสุดยอดซีรีส์สืบสวนอาชญากรรม ทุบสถิติคนดู ห้าจุดเก้า ล้านคนบนช่อง ซี บี เอส การันตีคุณภาพโดยผู้สร้างสองรางวัลเอมมี่ เตรียมพบปฏิบัติการเดือดของทีม เอฟ บี ไอ สากล ล่าอาชญากรโฉดที่ทั่วโลกหมายหัว เอฟ บี ไอ International สืบข้ามโลกปี สาม สตรีมได้แล้ววันนี้ที่ Monomax เท่านั้น
ครบถ้วนแล้วค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือทั้งหมดของ MONO Celebrity นะคะ ที่น้ำนำมาฝากวันนี้ค่ะคุณเป็นฝ่าย
ขอบคุณค่ะคุณน้ำครบถ้วนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือโมโนข่าวค่ำค่ะที่เรานำมาฝากกัน วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ทีมข่าวและทีมงานลาไปก่อน เราสองคน